สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับสุสานที่แตกต่างเหนือระดับ นั่นคือสุสานเนอร์วาน่าเมมโมเรียลพาร์คบ้านบึงชลบุรี ทำไมต้องเลือกเนอร์วาน่า ที่นี่ไม่ใช่แค่สุสาน แต่เป็นบ้าน บ้านแห่งความทรงจำอันเป็นนิรันดร์ที่ซึ่งความรักและความผูกพันจะคงอยู่ตลอดไป ที่นี่เรามีแปลงฝังคริสต์ที่ออกแบบอย่างมีเอกลักษณ์ เน้นความสำคัญของความเชื่อและวัฒนธรรมคริสต์ ทุกองค์ประกอบถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติและเชิดชูความเชื่อของชุมชนคริสเตียน การจัดแปลงฝังเป็นแบบแถวเรียงราย สวยงาม มีเลขที่ และชื่อระบุไว้ชัดเจน และมีทางเดินที่สะดวกสบายสำหรับผู้มาเยี่ยมชม มีแปลงฝังที่เลือกแบบได้และแบบสำเร็จรูป เหนือกว่าด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ครบวงจร ฟรีค่าดูแลตลอดชีพ มีการผ่อนชำระไม่เสียดอกเบี้ย เราเข้าใจถึงความสูญเสีย และพร้อมดูแลคนที่คุณรักด้วยใจที่บริการที่อบอุ่นและด้วยความเข้าใจ ที่นี่ยังเป็นสุสานที่ตั้งอยู่บนทำเลฮวงจุ้ยที่ดีที่สุด ด้วยศาสตร์แห่งการปรับสมดุลพลังงาน ที่จะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ลูกหลาน พิเศษยิ่งกว่าด้วยบริการหลังการขายที่ยาวนานที่คอยช่วยเหลือและให้คำปรึกษาแก่คุณตลอดไป เนอร์วาน่าเมมโมเรียลพาร์คบ้านบึงชลบุรี ที่ที่คุณและคนที่คุณรักจะอยู่ในความทรงจำตลอดไป ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อเราได้ค่ะ และฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ